ก็จะดูรูปที่เขาคัดมาครับเขาคัดมาว่าให้ทำ
อะไร
ไอ้วงกลมวงที่สาม
อะไร
รูปตั้งแต่เป็นเด็กโต
รูปประวัติพ่อท่าน
รูปประวัติ
อ๋อ
แต่มันเยอะมากเลย
ไม่ ยังไม่เคยเห็นนะใครทำ
อ๋อยังเขายังไม่ได้แยกนะครับเป็นเพียงรวมว่าตอนเด็กเป็นยังไงตอนภาพตอนเด็ก ภาพตอน เห็น เรียนหนังสือ ภาพตอนทำงานทีวีอะไรเนี่ยครับรวมๆกัน เพื่อที่ว่าจะได้แสงสินไป ทำเป็นแบบ
ดินเผา
ดินเผา
อ๋อวงที่จะทำวงที่สามมัน
อ๋อน้องน้องของน้อยใจกัด
ใช่
ไม่
อุ้ยหลายปีแล้วนะคะท่าน
อะไรปีที่เรายังไม่ได้ตัดสินใจ
เขา เขาเสนอตัวมานานแล้ว
แต่ผมนึกถึงถ้าจะผมนึกถึงภาพไอ้ภาพน่าจะเป็นผลงานพ่อครูก็คือภาพที่เราไปชุมนุม เดิน เดินที่หน้าวัดพระแก้วหรืออะไรเรียนธรรมยาตรา
จะมีขบวนถือธงเนาะ
ครับแล้วก็ภาพที่ แสดงความสงบ ที่นั่นมาเนี่ยคือว่าไอ้นี่มันเป็นมัดเหมือนกับเป็น
อ่า อ่า
masterpiece ที่เป็นสิ่งที่ให้กับสังคม ก็จะเป็นที่อธิบายได้ว่าออกทำไอ้กองทัพธรรม ธรรมยาตรา รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นปลดล็อกที่สังคมเข้าใจว่าศาสนาการเมืองอย่ามายุ่งกันเพราะท่านเลยไปปลดตรงนี้ให้เห็นว่า การเมืองกับศาสนาเนี่ย มันต้องช่วยกัน แล้วก็
เขายังไม่เข้าใจเขาไปเรียนตามแบบ สากลแบบ เทวนิยมแบบต่างประเทศที่เขาไม่รู้จักประชาธิปไตยที่สุดยอด
ครับ
ของพระพุทธเจ้า ว่าจิตวิญญาณเนี่ยเป็นตัวหลัก ประชาธิปไตย ที่ผมบอกว่าประชาธิปไตยเมืองไทยไม่ได้พูดเล่นหรอกเป็นจริง ประชาธิปไตยของไทยเนี่ยคืออำนาจเป็นของประชาชน อำนาจเป็นของประชาชนไม่ใช่ไปเลือกตั้งเลือกตั้งมันจะไปเป็นจิตใจประชาชนจริงขี้หมาอะไร เลือกตั้งมันเป็นรูปแบบเฉยๆมันไม่ใช่จิตใจที่แท้จริง จริงไปเลือกตั้งแล้วเลือกบุคคลคนหนึ่ง เลือกตั้งคือการเลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ประชาธิปไตยมันไม่ใช่หมายถึงคนคนเดียว มันหมายถึงองค์รวมของพฤติกรรมสังคม องค์รวมของพฤติกรรมสังคม ที่มันสงบ มันไม่แย่งกันไม่แย่งลาภกันไม่แย่งยศไม่แย่งสรรเสริญ ไม่แย่งความสุข มันละเอียดถึงอย่างนั้น นะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเลยนะฮะเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งการเลือกตั้งเป็นรูปแบบผิวผิวเผินเผินนิดเดียวเท่านั้นเองตื้นๆของคนไม่มีอะไรจะเลือกไม่มีอะไรเหมือนกบที่ไม่มีอะไรจะเลือกแล้วมันเห็น
ไม่ กระ ไม่เลือกตั้งเลย
ไอ้ขอนไม้มาก็ถือเป็นพระเจ้าเลย
ของไม้
อืม
อย่างเดียว
อ่า
อันนั้นนั่นเป็นตัวช่วยชัดเจนนะคะ
อืม
ฮะ
ขอนไม้ลอยมาเนี่ย
<laughs>
นั่นแหละมันไม่มีที่มันไม่มีมันหมดทางแล้วมันตายแล้ว
เหมือนกัน เหมือนกัน
มันก็ได้ขอนไม้มา
อืม อ่า
โดดเกาะอย่างเดียวจบเลยไม่มีที่อะไรเลย
อ๋อ
บางทีก็เจอนกกระสา
เจอนกกระสามา
อืม
กินสบายเลยตอนนี้
โอ้สื่ออย่างนี้แสดงว่าไม่มีทางเลือกนะคะ
ไม่มีทางเลือกจริงๆไอ้เรื่องของ การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีทางเลือกจริงๆเป็นการสิ้นทางของ วิธีการของ ที่หลงความเป็นประชาธิปไตย มันได้ผิวเผินอยู่แค่นั้นได้แค่ เหมือนกับทุกวันนี้ศาสนาพุทธในเมืองไทยเนี่ยนะ ศาสนาพุทธในเมืองไทยเนี่ยไม่เหลือเชื้อศาสนาพุทธเลยได้แต่พิธีกรรม ศาสนาพุทธเนี่ยและที่พิธีกรรมนั้นคือเดรัจฉานวิชาด้วย พิธีกรรมที่ทำเป็นเดรัจฉานวิชาด้วยอย่างงมงายทำกันไปอย่างงมงาย ทำกันไปอย่างไม่รู้ว่าได้คืออะไร สวดมนต์ ทั้งคืน สวดมนต์100 วัน
เดี๋ยวเขาจะทำแล้ว
มันข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ สวดพระอภิธรรม7
1 ล้านจบ
คืนคนตาย
ธรรมกาย
มีที่ไหนพระเจ้าพาทำ
หลบพระที่นั่นเลย
ธรรมกายเขาทำจริงนะล้านจบ
ตอนนี้มีนอนหลับแล้วก็เปิดฟังเทศน์ก็ได้บุญ
โอ้โหกล่อมแน่นอน
เปิดขนาดหลับก็ได้บุญ
อืม
มีบทสวดตอนหลับ
คดีธรรมเรา
คำว่าบุญนี่เสียค่าเสีย ประสิทธิภาพ เสียศักดิ์ศรี เสียคุณค่าของความเป็นบุญหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
อืม
สมรรถนะของบุญคืออะไรคุณค่าของบุญคืออะไรศักดิ์ศรีของบุญคืออะไร หน้าที่สัจจะของบุญคืออะไร ไม่มีเลยไม่เหลือเลยไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการจะกำจัดกิเลสหน้าที่ของบุญคือกำจัดกิเลสไม่เหลือไม่มีการกำจัดกิเลสไม่มีในศาสนาพุทธ ทุกวันนี้ มีอยู่ในชาวอโศกเท่านั้น
อืม
นอกนั้นมีแต่เพิ่มกิเลสทั้งนั้นเลย
โลกนี้ไม่มีใครทำบุญเลย
ไม่มี
ยกเว้น
มีแต่ทำกุศลอย่างเดียวทำทาน
ชาวโสด
ทำทานแล้วก็ได้กุศลแล้วก็ลงกุศลว่าเป็นบุญ
<laughs> นักบุญ
หมดเกลี้ยงเลย นั่นก็เลยเอาไปเทวนิยมหรือคำว่านักบุญไปใช้แทนเลย
ไม่เป็นนักบุญเลยนะ อ่า
เท่ไปซะไม่มีนักบุญ
ความเสี่ยงครับ อ่า
นั่นน่ะ
<laughs>
เลยไปด้วยกันมาด้วยกันเลย
เออ
ศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์
อืม
ทำบุญตัวเดียวกัน
ถือว่าสมาน
ทำบุญตัวเดียวกัน ไปด้วยกันคือพุทธก็เขาก็เอานักบุญไปก็เฉยเลย
แบ่งกันใช้ได้
ทั้งที่บอกโธ่เอ้ย
อ่า
น่าเกลียด ตัวเองไม่รู้จักบุญสักกระเด็นไม่มีเลยแต่ก็เอาคำว่าบุญไปเรียกซะ โอ้ มันเหมือนกับหมาป่าเอาหนังราชสีห์มาคลุม ยังไงอย่างนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็หลงตัวว่าเป็นราชสีห์
<laughs>
อย่างอเมริกาเนี่ยหลงตัวว่าเป็นประชาธิปไตยเต็มที่ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวนี้ที่เขาทำบุญด้วยการไปจุดธูปเทียนในวัดปิดทองแล้วก็บอกว่าทำบุญจริงๆอันนั้นกุศลก็ไม่ใช่ด้วยซ้ำไม่ใช่อะไรเลย
ไม่มีสายบุญไม่มีหรอก
เป็นวัฒนธรรมประเพณี
ทำทานก็ไม่ใช่ด้วยซ้ำ
ทำทานก็ไม่ได้เป็นบุญ ทำทานมันได้กุศล มันก็เป็นธรรมดาธรรมดาธรรมชาติกุศล กุศลคือคุณงามความดีความ ยอมรับของสังคมมนุษยสมมติสัจจะ
มันไม่มีอะไรทำเหมือนการเลือกตั้ง
ไม่มีอะไรทำอีกนะเหมือนเลือกตั้ง
ก็ทำ
ทำทาน
<laughs> คิดว่าเออไป
จุดธูปปุ๊บก็ทำบุญแล้ว แล้วก็เอามาแปะ
แต่คนสมัยนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เออแล้วก็เอามาฝาก
เอาว่า คนสมัยนี้ก็ดูตามปู่ย่าตายายทำมา ทำไป
อย่างพระพุทธ
ไหว้บรรพบุรุษ
เจ้าตรัสไว้ในทาน
ครับ
ระดับต่างๆนั่นแหละ
ครับ
ที่ท่านตรัสเอาไว้แยกเอาไว้ให้เห็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่อะไร
ที่กลับมาวงกลมที่3นี่ว่ามันจะเน้นเรื่องการแสดงถึงประชาธิปไตย
อืม
ที่พอท่านพยายามที่จะ
ดีดีดี
มีรูปเดินธรรมยาตรา
อ๋อ
รูประเบิดเรือน อะไรนะระเบิดที่ระเบิดลง
ใส่ตำรวจนะถือตำรวจถือโล่ถืออะไรระเบิดต้ม
ครับ อืม ครับ
เราก็รูป ที่ ตอน หูดำ
อ๋อ
นั่นว่าเราก็นั่ง
ที่นั่งสมาธิเนี่ยเหรอ
วิชัยสังกภัย
ไม่ใช่ทางรถไฟ
เรื่องข้างหลังเนี่ยหรือเปล่าครับ
ใช่ สัก 3-4 ตอนระเบิด Santi Asoke จะเอามาลงนั่น มันจะเป็นรูปอะไร
<laughs> เปิดเรียนโต
ระเบิดลงหน้า Santi Asoke
อันนี้สื่อประเด็นอะไรครับเรียกว่าประชาธิปไตยของเมืองไทย
คือ การ ประชาธิปไตยที่พ่อท่านพยายามที่จะเข้าไป
อ๋อ
เอาประชาธิปไตย
ถ้าด้วยและสาธารณโภคีของเราด้วย
ครับ
สาธารณโภคี
ลงบุญมังสวิรัติอย่างเงี้ย
อ๋อสาธารณโภคี
ที่เราไปแจกจ่ายนี่ตอนนี้โอ้โหชื่นชมมากเลยคนไปแจกของทางใต้ พวกเราไป
เราไปทำเชื่อไว้แล้วเราไปทำกูดวินไว้
ครับ
ร้อนนะคะ
ล่าสุดนี้ด้วยที่น้ำท่วมเนี่ย พวกเราก็ลงไป
โอ้ร้อนจีเลย
ช่วยกัน
ร้อน แต่เวลาดื่มมือร้อนแต่เวลาดื่มจะไม่ร้อนเท่า มือเหมือนคน
ทางใต้นี่มีพวกแพทย์วิถีธรรม
ทำไมมันร้อนออกข้าง
ก็ไปช่วย
โทษนะคะ ร้อนทำไมแรง
ที่เพราะท่านบอกว่าประชาธิปไตยมันต้อง
ข้างนอกมันร้อนร้อน
ประชาธิปไตยเมืองไทยมีจิตวิญญาณเป็นหลัก
ใช่
มันน่าจะสื่อถึง
มันประชาชน
จิตวิญญาณของประชาชนที่
ใช่มันเรื่องของประชาชนไง
ครับ
ความจริงมันเกิดจากประชาชนส่วนรวม โดยค่าเฉลี่ยของประชาชนแล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มัน อะไรขึ้นมาต่างๆนะ เพราะฉะนั้นคน ที่มันเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็ไม่เอาด้วยธนาธรอย่างเงี้ย เพราะคนกลุ่มที่เป็นพวกธนาธรเป็นพวกเดียวพวกเดิม
ครับ
กลุ่มที่ไปพวกธนาธรนี่เป็นพวกเดิม ซึ่งจะมีผสมอยู่ก็คือไม่ใช่พวกเขาหรอก เขาก็ไม่ต้องการจะให้ธนาธรทำอย่างนี้หรอกแต่เขาต้องไปขายของ
<laughs>
และสองพวกไปดูแห่
อืม
สามพวกไปซื้อของ ก็เลยกลายเป็นมวลขึ้นมาแล้วมีอื่นๆอีก
มีพวก
พวกนักข่าวจะไปเก็บภาพ
ครับ
พวกอะไรต้องรวมไปหมดแล้วมันก็เลยกลายเป็น ไอ้ปุโรปุเลผสมผสอะไรไปก็ดูเหมือนมันมาก
<laughs>
คนหลักเด็กเดิมจริงๆนะมีไม่กี่คนนะบ้าๆบอๆอยู่นั่นนะ แต่มันก็ทำอย่างนี้ขึ้นมา คนก็ไปรวมกัน มันก็ดู
มันมีเขาเรียกสาวกอ่ะ เขา เหมือนสาวก
ก็กลุ่มนึงอะกลุ่มนั้นแหละสาวกกับบ้าๆบอๆงั้นน่ะ
ไอโฟน อ่า
แล้วก็มันจะสามารถอยู่ได้นานก็เพราะว่าพวกนี้มันลงทุนใช้โซเชียลมีเดียนี่แหละ
ครับ ใช่
กระตุกเตือนอยู่มันก็เลยปลุกเร้าพวกเด็กพวกนี้ไอ้เด็กมันไม่รู้อิโนอิเหน่อะไรก็ถูกจูงไปเล่นเล่นผสมผสมแม้แต่เด็กเลวนักเรียนเลวขึ้นมาเห็นไหม
ใช่ ใช่
นั่นน่ะเห็นไหมนักเรียนเลวนั้นเกิดจาก
ใช่ ครับ
โซเชียลมีเดียทั้งนั้น
ใช่ ทั้งนั้นเลย
โซเชียลมีเดีย
แม้แต
มันเด็ก innocent มันไม่รู้เรื่อง
่
สนุกดีเว้ยมันไม่ได้ติดโปรติดเบอร์ทำอะไร มันก็ไปทำ
อืม
มีความเป็นมีส่วนร่วมกลุ่ม
มีส่วนร่วม รู้สึกว่าเขานักการเมืองนะคณะประชาธิปไตยนะนี่เด็กก็
มีอุดมการณ์ประชาธิปไตย
มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยตั้งแต่เด็กอะไร
แต่อย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ
ไม่ใช่ พวกถูกหลอกมาเป็นลูกเครื่องมือ ถูกหลอกมาเป็นเครื่องมือ
อืม ดังนั้น ประชาธิปไตยจริงๆมันต้องแบบ จิตวิญญาณจริงๆที่
ใช่มันต้องเข้าใจลึกมันต้องเข้าใจลึกซึ้ง
เสียสละ แล้วต้องดีเนี่ย
ถ้าเทียบกับ นักศึกษา6 ตุลาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นประชาธิปไตย หรือก็คล้ายคลึง
มันก็ไม่เชิง
คล้ายคลึงกับอันนี้
มันก็ไม่เชิง มันก็ไม่เชิงเหมือนกันอ่ะ
อืม
มันก็เป็นแต่เพียงความต้องการของข้า ประชาธิปไตยจริงๆมันไม่มีอัตตา
อืมต้องไม่มีตาด้วย
ประชาธิปไตยจริงๆอาตมาก็นิยามไปอย่างนี้ไม่มีอัตตาเป็นความเสียสละมันไม่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่สภาพจริงๆว่าเราต้องการทำอะไรเมื่อไหร่ที่มันเหตุปัจจัยมันควรจะเป็น กาลเทศะฐานะที่ควรจะต้องทำออกไปชุมนุมประท้วงก็ต้องอย่างพวกเราทำประท้วง เพราะฉะนั้นพวกเราจึงชุมนุมประท้วง เพื่อที่จะเกิดความสำเร็จโดยไม่เกี่ยงเลยว่าจะหนักจะหนาจะยืนจะนานจะใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ยังไงไม่เกี่ยงทั้งนั้นเลย เพราะงั้นเราทำสมบูรณ์แบบหมดเลย จนกระทั่งสำเร็จผลไปดังไม่รู้กี่รัฐบาล เขาก็ไม่เข้าใจว่านั่นเป็นเพราะพวกเราทำอย่างปักมั่น อย่างยืนหยัดยืนยันว่าเอากันให้ แอบสูตเลย ให้เด็ด สุดท้ายเราก็ทำจนแอบสูต เพราะฉะนั้นเราทำเสร็จแล้ว
ครับ
เมืองไทยตั้งแต่บัดนั้นมาจึงเป็นประชาธิปไตยมา และประชาธิปไตยที่เมืองไทยที่เป็นประชาธิปไตยแอบสูตมาก็ตั้งแต่ยิ่งลักษณ์หมดไป และไอตัวอะไร สำรอง อะไรกวาดทิ้งหมดเลย
<laughs> นอมินี อ่า
อะไรสำรอง อะไร
มีวัดธำรง
นิวัฒน์ธำรง
อะไรพวกนั้นกวาดไปหมดแล้ว
อ่า
ก็ ประยุทธ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตั้งแต่ประยุทธ์ขึ้นมานี่คือประชาธิปไตย
นี่
ไม่ใช่ประยุทธ์เป็นตัวประชาธิปไตยแต่ประชาชนเป็นประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ไม่ใช่ประยุทธ์ ประยุทธ์ก็เป็นส่วนร่วม
ครับ
เป็นส่วนร่วมคือว่าเขาก็ไม่ได้ โดยเขาถือหลักสำคัญที่สุดก็คือไม่คอร์รัปชัน
อืม
เป็นหลักสำคัญไม่คอร์รัปชัน หนึ่งไม่คอร์รัปชัน สองไม่เห็นแก่พรรคแก่พวก
อืม
ประยุทธ์ทำได้
ไม่มีพัก
เอ๊ะอย่างนี้
เพราะประยุทธ์ไม่มีพรรคเลย
ครับ
เป็นนายกไม่มีพรรคจนปัดบัดดีไม่มีพรรค
นี่สีจิ้นผิงก็เป็นประชาธิปไตย อืม แสดงว่า
มันจึงยืนยาวไงอย่างสีจิ้นผิงมันจึงยืนยาวไง
ครับ แล้วเมื่อกี้ฟังเนื้อหาที่พ่อท่านอธิบายเนี่ย เหมือนกับว่าเอ๊ะประชาธิปไตยก็ไม่ใช่เรื่องของคนหมู่มาก
เอาเรื่องของหมู่มากที่เรื่องของประชาชนจริงๆไง
ที่เห็น ไม่ใช่ว่าประชาชนเห็นด้วยกันทั้งหมดถ้างั้นเอ๊ะ
ไม่ เป็นไปไม่ได้มันจะไปเห็นด้วยกันทั้งหมดได้ไง
อ่าไม่ใช่ว่าประชาชนส่วนใหญ่
ไม่มีทาง ไม่มีทางเห็นด้วยกันทั้งหมดไม่มีทางหรอก
เอาเพื่อประชาชนเป็นหลัก
แต่ว่าต้องเพื่อประชาชน
ต้องเพื่อประชาชน
เป็นคุณภาพ เสียสละเพื่อผู้อื่นจริงๆไม่มีอัตราด้วย
หนึ่งไม่โกงให้เห็นนะไม่คอร์รัปชัน
ครับ
นะไม่โกงให้เห็น นะอันนี้เด็ดขาดชัดเจนเลยตัวไม่โกงให้เห็นนะไม่โกงให้ เขาเชื่อบริสุทธิ์เลยไม่โกงเลยนี่นะ ทีนี้ เมื่อเขาทำงานแล้วการเมืองมันก็มี คณะใช่ไหมคณะรัฐบาลนี่เป็นต้น มันก็มี ส่วนตัวของ ข้าราชการหรือว่าพวกนั้นลูกน้องมันมีแทรกโกงไง
อืม
เขาก็หยิบตรงนี้มาด่า
อืม
และ ประยุทธ์เขาก็บอกว่าประยุทธ์เนี่ย ไม่จัดการลง
อืม
มันง่ายเหรอ มันง่ายเลยไหมทำได้ทันทีเหรอ
มันถ้ามันทำก็ต้อง
ล้างบางเงินได้ทันทีโอ้โหยังเนรมิตเลยมันก็เก่งที่มาเป็นฤาษีเสกปั๊บปั๊บปั๊บเลยได้
อย่างนั้นก็รุนแรงแล้วก็ไม่ได้จริง
ทั้งรุนแรงแม้แต่ทุกวันนี้เนี่ยพวกธนาธรพวกจับไอ้
ครับ
เพนกวินพวกอะไรพวกนี้นะ ประนีประนอมนั่นแหละ
อ่า อ่า
ประนีประนอมปรองดองไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องหักโค่นหัก
เราไม่ รุนแรง อ่า
ตำพลาด้วยเข่าอะไรเลยลงไปไม่ใช่ไปไม่ได้
ซึ่งไม่เหมือนกับที่ผ่านมาไม่เคยอืม
เขานึกเขาคิดเอาด้วยความใจเร็วด่วนได้
ครับ
ใจเร็วด่วนได้ไม่คิดถึงกาละเทศะฐานะอะไรเลย ซึ่งความจริงทุกอย่างมันมีกาละมีเทศะ
คนเดียวได้
สิ่งที่เทศะคือสิ่งที่จะต้องประกอบไปด้วยความแตกต่าง ในทุกอย่าง เทศะ เทศะแปลว่าความต่าง
อืม
เทศะแปลว่าความต่าง
เทศะ
ประเทศ
นะ
กาลเทศะ
และประเทศ
ประเทศก็คือต่างกันไง
ปัทเทสะ
ประเทศนี้กับประเทศนี้ก็คนละประเทศต่างกัน
อ๋อเทศะคือความต่าง
เทศะแปลว่าความต่าง ความต่างของฐานะความต่างของความเป็นอยู่
เพราะท่าน เปิดดี
นะ
เพราะท่านเปิดไอ้พจนานุกรม เลยรู้ใช่ไหม
ไม่ได้เปิดปราณก็
อืม
หรือว่าเป็นใน
มีแปล เพราะอาจารย์ก็จะแปลอย่างผมพูดหรือเปล่าไม่รู้คุณเปิดดูดิ
<laughs>
เราก็นึกว่าท่านเปิดพจนานุกรม
ไม่
เทศบาล
ได้เปิด
เปิดนะคะ
นี่นะ
แปลโดยอัด
เทศะแปลว่ามันคือ
นะ
เทศะ
ความแตกต่างมัน
กาลเทศะ
กำลังสงสัย
กาลเทศะ
กาละก็อย่างหนึ่งเทศะก็อย่างหนึ่ง
เหมือนกันมันมีคำว่า เออ นึกว่าสถานที่อะไรเงี้ย
กาละก็อย่างหนึ่ง
อ่าใช่
เทศะแล้วนึกว่าเป็นสถานที่
อ่า
สถานที่ใช่
ใช่สถานที่
อ่า
แต่ว่า
ประเทศนี้ต่างกับประเทศนี้ก็สถานนี้สถานที่ที่นี้
ประเทศะ
อ่าประเทศอ่า
ของไทย
ต้องสอเสือหรือสอศาลา
กรอบสถานที่เสนาสนะอันนี้ทั้งหมดนี่ของขอบเขตนี้เนี่ยลูกขวานทองเนี่ยของไทยเทศะนี้ของไทย
สสลา ครับ ครับ ไม่ใช่แตกต่างนะ
ต่าง
แปลว่าต่างประเทศเมืองนอก
ไอ้ต่างมันก็ต่างหมด
นั่นแหละก็ต่างประเทศนั่นแหละ
เคลื่อนที่
ครับ
ถิ่นท้องถิ่น
ซับทับศัพท์อยู่ตรงนั้นน่ะ
ต่างเวลา
ไม่ประเทศเทศที่แปลว่าของต่างกันเทียบกันได้มันต่างกันไม่ใช่ของอันเดียวกันนะ
กาละก็ต่าง
เทศะเนี่ย
ปเทสปฏิรูปเทสวาโส
คือเดิมที่เข้าใจเนี่ยทำให้ถูกกาลเทศะมันก็ไปที่นี้ก็ต้องรู้จักเขานะว่าเมืองตาหลิวนะ
ใช่
ในการ
เมื่อเข้าเรียนก็ต้องเรียนตามเขานะ
เทศะ ใช่
รู้จักกาลเทศะ
อันนี้คือเทศ
รู้จักเทศะ
อืม
แต่กาลเทศะกลายเป็นความหมายต่างแต่ถ้าเกิดบอกว่าเทศเฉยๆเป็นต่างประเทศเครื่องเทศคือมาจากต่างประเทศมาเทศมาจากต่างประเทศ
อ่
เป็ด
ก็แปล
า
เทศ
ว่าต่างไง
เครื่องเทศ
อ๋อ
เป็ดเทศ
แปลว่าต่างประเทศเป็ดเทศก็ต่างกับเป็ด
มะขามเทศ
มะขามเทศไม่ใช่ของไทย
ไทย
กรมวิเทศ คือกระทรวงต่างประเทศ
นั่นแหละ เทศมันต่าง
นักเทศ
มะขามเทศ
ไม่ใช่
มันแสดงความแตกต่าง
มันเทศ มัน
มะเขือเทศ
มันมาจากต่างประเทศใช่
โพธิรักษ์เทศ
แตก
แต่
เทศ
ต่าง
อันนี้มี
ภาษา
กัน
นอนเนี่ย
ต่าง
มีนอนหนูตะกรัน
แล้วเทศภาษาต่างดาวไหม
อันเทศไม่มีนอนหนูฮะ
ภาษาอังกฤษคือเอเลี่ยน
ภาษาโลกุตระภาษาต่างดาว
ใช่เขาใช้เอเลี่ยนเลยนะ
เอเลี่ยนเลยโอ้
ใช่ภาษาอังกฤษ synonym คือเอเลี่ยน
สงสัยแป้งไม่ตื่นนะ
แป้งนอนมาดึกกี่โมงอ่ะ
เมื่อคืนนี้มาถึงเกือบเที่ยงคืน
โอ้ยนอนไปเถอะแป้ง
เที่ยงกว่า เฮโต
แต่วันนี้พ่อครูจะมี morning walk ไหมครับ
เอาหน่อย 5 ทุ่ม เรามาถึงเกือบ4
ฮะ
เดินไหมครับ
ทุ่ม
เห็นว่าจะไปอภิธรรมอะไรเมื่อกี้
ได้ชั่วโมง
ก็จะไปเปิดดูอภิธรรม
อ๋อ เปิดดูพี่ทำ
ไล่มาแล้วก็เปิดก็ได้แต่ลืมแรก
ไปอภิธรรม
ลืม
มาก็ว่าจะเปิดลืม
นึกว่าไป
ยืดเส้นยืดสายจะดีกว่า
อภิธรรม
ครับ
ยืดเส้นยืดสาย
ไปเดินนี่ครับ
ครับ
เดินก็ได้
เข้าส้วมก่อนไหมครับ
นะ
เข้าส้วมก่อน
ดีเข้าส้วมก่อนดี เดี๋ยวเอานี่หมดก่อนหมดก่อน
<laughs> นี่ก่อนโอ้โหหลายก่อน <laughs>
โอ้ติดหน้าที่ภาระเยอะเหลือเกิน สัมภาระวิบาก